สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับเราอิวอดิวอิวอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนหน้าเนี่ยคือวุ่นวายมากไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอเลยนะคะ แต่ปีนี้ทุกคน comeback แล้วจ้า และคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็กลับมาพร้อมกับแนะนำสกินแคร์สำหรับผิวเป็นสิวค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครตาม IG เรานะคะ ก็จะเห็นเราบ่นใน story บ่อยๆ แล้วว่าหน้าเป็นสิวนะคะ คือทั้งแพ้แมส แพ้อากาศ แพ้ฝุ่น แพ้ทุกๆอย่างนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเซตสกินแคร์กันใหม่นะคะ เป็นสกินแคร์สำหรับสิวเนาะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่เรายังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังคงใช้ต่อมาเรื่อยๆ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่ ตัวนี้นะคะชื่อว่า BK Acne Serum Brightening Anti Pollution นะคะ เขาเป็นเซรั่มลดสิวนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเองอ่ะใช้ต่อเนื่องมานานมากๆแล้วล่ะ เขามีเป็นแบบหลอดด้วยนะคะ แต่ว่าในความใจเราอ่ะชอบแบบซองมากกว่านะคะ เพราะว่าไซส์มันแบบเนี่ยขนาดเล็กนะคะ พกพาง่ายหาซื้อง่ายนะคะ ถ้าไปต่างจังหวัดแล้วลืมก็แค่เดินเข้าในเซเว่นนะคะ ก็ได้น้องเขามาครอบครองแล้ว มาทำความรู้จักน้องเขากันหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มหน้าใสนะคะ ที่สามารถลดสิวคุมมันพร้อมยังกันฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ในส่วนของเนื้อนะคะ ก็เป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยง่ายไม่เหนียวเลยค่ะ นวดนวดวนไปบนผิวนะคะ แป๊บเดียวเขาก็ซึมเข้าผิวแล้วค่ะ ด้วยความที่เนื้อเขาเนี่ยเบามากๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย ตัวนี้นะคะสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ ใครที่ขี้เกียจก็ใช้หลังล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ BK Acne Serum ตัวเนี้ยทาบนหน้าได้เลยแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดนะคะ ตอนกลางวันเนาะแต่ว่าสำหรับตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ เราแนะนำให้ใช้เป็นเซรั่มกันสิวตัวนี้นะคะ ใช้เสร็จแล้วตามด้วยมอยเจอไรเซอร์สักตัวหนึ่งนะคะ เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้ผิว เพราะว่าผิวเวลาที่เป็นสิวอ่ะมันจะขาดความชุ่มชื้นมากๆเลย เติมมอยเจอไรเซอร์เข้าไปนิดนึงแล้วก็นอนนะคะ เช้าตื่นมาก็คือโอเคมากผิวก็จะมีความชุ่มชื้นดีค่ะ ขอทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะทุกคน อย่างตัวนี้นะคะ เขาเป็นเซรั่มลดสิวกันสิวนะคะ ไม่ได้เป็นยาแต้มสิว เพราะฉะนั้นใช้ครั้งถึง2ครั้งแรกเนี่ย ไม่ได้ทำให้สิวอักเสบ สิวอุดตันของเรามันวืบหายไปเลยนะคะ ทุกคน ไม่ใช่นะคะ มันจะช่วยเหมือนบำรุงผิวในบริเวณที่เป็นสิวไม่ให้มันอักเสบมากขึ้น แล้วก็ให้ค่อยๆลดลงลดลงสิวค่อยๆลดลงไปนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวหน้าของเราอะแข็งแรงขึ้นลดการเกิดสิวซ้ำนั่นเอง อย่างตัวเรานะคะใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่เป็นสิวหนักๆนะคะก็ใช้มาเรื่อยๆแหละก็รู้สึกว่าสิวอ่ะมันก็ค่อยๆลดลงไปแล้วนะคะใช้ตั้งแต่เป็นสิวจนตอนนี้สิวหายไปแล้วนะคะก็จะเหลือแค่บริเวณกรอบหน้าที่ยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่อย่างเงี้ยก็ยังเป็นสิวอยู่แต่ว่าก็ใช้อันนี้มาดูผิวบริเวณอื่นที่สิวมันหายไปแล้วอะทุกคนมันก็จะมีความแบบละเอียดมากขึ้นนะคะแล้วก็สิวใหม่อะไม่ค่อยเกิดแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนรักษาสิวเก่าให้มันยุบไปแค่นั้นเองนะคะคือรู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้นจริงๆสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่กำลังตามหาสกินแคร์สำหรับคนเป็นสิวนะคะหรือใครที่เป็นสิวอยู่ตอนนี้เราต้องการการบำรุงผิวอะเราแนะนำนะ BK ซองนี้เลยนะคะทุกคนแคปไปเลยเดินเข้าเซเว่นนะเราว่ามันเป็น เซรั่มสิวที่โอเคสำหรับเราที่สุดแล้วในเซเว่นนะอันนี้คือถูกมากๆด้วยนะคะแค่49 บาทเองหาซื้อก็ง่ายนะคะลองไปดูกันนะทุกคนอยากให้ลองแล้วก็ใช้ต่อเนื่องนะได้ผลจริงๆ work จริงๆสำหรับวิดีโอนี้นะคะทุกคนมาสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคะมาแนะนำแค่นี้เลยนะคะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววิดีโอหน้าจะเอาอะไรมาแนะนำอีกนะคะก็อยากให้แนะนำอะไรลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ